งานงอกโบโชว์หวานอาเล็ก เจอดราม่าแฟนคลับเกรียน ซัดกันนัวกลางไอจี เปิดตัวคบหากันแบบหวานชื่นสำหรับคู่ของหนุ่มหล่อหน้าตี๋อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธและสาวโบเมลดาสุศรีที่หมั่นเติมความหวานให้กันตลอดจนแฟนๆที่รักคู่นี้กรี๊ดกันสลบไปหลายรอบ แต่อย่างที่บอกเวลามีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบ เพราะทั้งสองคนเปิดตัวคบหากันมา ก็เจอดราม่าพุ่งใส่ไม่มียั้ง ล่าสุดดราม่าเรื่องรักของทั้งสองคนก็ยังไม่จบเพราะล่าสุดหลังจากสาวโบลงรูปไป แล้วหนุ่มอาเล็กมาคอมเมนต์ ก็มีเกรียนมาเปิดประเด็นดราม่า และก็มีคนรักทั้งสองคนออกมาปกป้องเรียกว่าโต้กันไปมาจนหลายคนแอบห่วงเบาๆทีเดียว